แล้วนะครับวันนี้นะครับ อาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับที่ ร้าน MK นะครับ สาขา โรบินสันโอเชี่ยน นครศรีธรรมราชนะครับ กับชุด คอนโดที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่รอช้าก็มากินกันเลยนะครับ เริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
เริ่มเลย
เต้าหู้ก่อนไหม
ครับเอาเลย
โอเคเต้าหู้ก่อน
ต้องของร้อนนะครับหั่นหั่นเลยครับระวังเขาหั่นครับอย่าต้องก้อนเขาหั่นก่อนครับ
โอเค หั่นก่อนหั่นก่อน
อ่านั่นละ อ่าเป็นไง อ่าต่อเลยครับ
ตามด้วยลูกชิ้นนะครับ
ต่อเลยต่อเลยครับเป็นไงครับต่อเลยครับ
อื ม ลูกชิ้น
อ่าเป็นไงครับบอกที
เฮ้ยรสชาติดีมากนะ อืม ตามด้วยปลาหมึกนี่นะครับ ปลาหมึกนี่นะครับ อืม
ต่อเลยครับ
ลองจิ้มดูหน่อยนะครับ
โอ้โห เป็นไงครับ
อืม
บอกทีนะครับว่าจะเงยนะครับอย่าก้มอย่างเดียวเลยครับอ้าวต่อเลยครับ
อร่อยครับ ถือว่าไปได้สวยนะครับแล้วก็ตามด้วยหมึกกรอบนะครับ
เอาต่อเลยครับ
โอเค
อาจารย์ก็ เงยเลยครับอาจารย์จะก้มครับอ่าเป็นไงครับ
อืม เยี่ยมเหมือนกันนะแล้วก็นี่ตามด้วย หมูสไลด์นะครับ
หมูสไลด์
อืม
เบคอนนะครับสุดท้ายแล้วครับ
หมูสไลด์เบคอนนะครับ
ตบท้ายด้วยเส้นสีเขียวนะครับอะไรครับ
อะไรเอ่ย
ตบท้ายด้วยเส้นสีเขียวครับ เส้น
ผักบุ้งเส้นสีเขียวครับมีหยกครับแล้วสุดท้ายก็มีหยกนะ
เส้นครับ
ขอลองจิ้มหน่อย อืม นะครับ ขอลองกินนะครับ อืม อืม รสชาติถือว่าไปได้สวยใช้ได้นะครับ ตามด้วย
จะไม่มี
น้ำชาก็ชื่นใจนะครับ ถือว่าอร่อยมากๆเช่นเดียวกันครับ แนะนำครับ